ขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับมีมีจากทาง Japan ของเราด้วยนะครับ มีทางจากทาง Japan ของเราด้วยทางเจ้าบ่าวมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าสาวสักนิดนึงว่าเอ่อระมัดระวังทางด้านข้างบนนิดนึงแล้วกัน
เดี๋ยวจะนับให้เจ้าสาวนะคะ
เลื่อมเลื่อม เลื่อมเลื่อมหน่อยนะครับผม
หนึ่ง สอง สามเอ้ยยัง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 
เดี๋ยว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 
ยังซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เดี๋ยวนะคุณเดีย
ค่ะ
เหมือนข้างหลังจะรู้ว่าแกล้ง
อ่า
ยืนนิ่งกันหมดเลย
เดี๋ยวขอเสียงข้างล่างหน่อยกรี๊ดหน่อยค่ะ อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมอ่าน้องนุ้ยโชว์น้องนุ้ยโชว์เลยอ่าต้องแบบนี้ท่านี้
โอเค
อ่าเอาจริงแล้วนะ
ready one two
สี่
three
ไป
อ้าว
ตรงล็อกพอดีเลยค่ะ
ยังไง
สาวล่ามของเราขอเชิญ
ล่ามของเรา
บนเวทีเลยค่ะ
ขอเชิญเลยครับ
ว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป